สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
อ่ะพร้อมสิ ใช่ไหมพวกเรา
ใช่ครับ
มาเซตเองก็ได้ mood อะมา
จะไม่พร้อมเนาะ
อ่ะแต่ละคนเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมกับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้ที่เราจะเกิดขึ้นอ่ะคุณวิลเลียมพูดค่ะ
ครับผมก็ถามว่าตื่นเต้นไหมตอนแรกตอน run through ไม่ค่อยตื่นเต้นขนาดนั้นแต่ว่า พอวันเนี้ยได้มาอยู่หน้ากล้องเยอะๆแล้วก็แบบได้ทำแบบตาม routine ที่ในคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า มีความตื่นเต้นเข้ามาแล้วแล้วก็เริ่มกังวลนิดนึงว่าจะทำโชว์มาได้หรือเปล่าหรือว่า จะทุกอย่างจะเป็นไปราบรื่นหรือเปล่าแต่ว่าก็จะทำให้เต็มที่สุดครับเพราะว่าเราตั้งใจมากๆเพราะว่าเราทุ่มเท เวลาทั้งหมดก็คือมาซ้อมคอนเสิร์ตหมดเลยก็อยากให้ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอ
อ่ะคุณตุ้ยคุณตุ้ยเตรียมอะไรไว้ให้แฟนบ้าง
ก็วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าจะมีโชว์สุดพิเศษจาก LYKN ที่ยังไม่เคยมีใครเห็นแน่นอน ไม่เคยไปแสดงที่ไหนแล้วก็แสดงที่นี่เป็นครั้งแรกแน่นอน จะให้ทุกคนได้ดูกัน
จริงๆใช่ไหม
แน่นอน
อย่าทำให้ต้องคิดใหม่
แสดงว่าในต้องมีใช่ไหมเรา
เลโก้
ตีลังกากี่ตลบ
ถ้าถามเรื่องตีลังกากี่ตลบ ผมว่า เราถามดีกว่าว่า คนอยากดูกี่ตลบ
เออ
ถ้าพี่พูดไปแล้ว
ถ้าพูดไปแล้ว
อ่ะ
ก็ขอเวลาคิดด้วย อาจจะเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตนี้หรือคอนเสิร์ตหน้าก็ว่ากัน
อ่าอย่างคอนเสิร์ตนี้พี่บอกว่ามันมีความที่แบบว่าไม่เคยเห็นให้เรา spoil นิดนึง
สำหรับความไม่เคยเห็นผมว่ามันคือ อีกมุมหนึ่งแล้วกัน อีกมุมหนึ่งของ member แต่ละคนที่พอไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มแล้ว มันจะมีแสงอะไรออกมาอย่างเงี้ยมากมากกว่าครับผมบอกได้เลยว่าโชว์ของแต่ละคนก็คือสร้างมาเพื่อ entertain พวกคุณเลย โดยเฉพาะเขารู้ว่าตรงไหนแบบจุดเด่นของเขาคือเขางัดมาแบบคือพี่จะงัดอะ
ก็คืองั้นมาพุ่งๆเลย
พุ่งมาก
โอ้
โทษนะตอนนี้กี่โมงละ ตอนนี้คือห้าโมงสี่นาทียังพุ่งอยู่คอนเสิร์ตเริ่มหกโมงก็ยังพุ่งอยู่ เลิกกี่โมงก็พุ่งอยู่
พุ่งอยู่
นั่นน่ะสิ
นั่นดิ
ไม่รู้พุ่งไง
แบบ energy พุ่งอะไรอย่างเงี้ย
เลือกเพลงกันยังไงบ้างเพลงเพราะด้วยความที่มันมีโชว์แยกโชว์เดี่ยวมันต้องเลือกเพลงยังไง
จริงจริงๆ ถ้าเลือกเพลงก็น่าจะเลือกตามสไตล์ของตัวเองครับผมอย่างโอ๊ยเกือบหลุดแล้วเมื่อกี้
เอ้ย
ไม่ก็จะเลือกตามความชอบของตัวเองเลยครับ ว่าตัวเองชอบสไตล์ไหนชอบเพลงแนวไหน ก็จะเลือกมาทำโชว์เป็นแบบนั้น ผมคิดว่า spoil นิดนึงแล้วกันว่า ห้า คนเนี่ยโชว์นี่ไม่เหมือนกันเลย แบบโชว์เดี่ยวคือมีทุกรสเลยว่ะอยากให้ทุกคนได้ติดตามเพราะว่าทุกคนตั้งใจมากครับสำหรับโชว์เดี่ยว
ไม่งั้นให้ถามเลยแต่ละคนรสอะไร ให้ทุกคนเตรียมข้าวไว้ที่บ้านจะได้ชิมไปด้วย
อ่ะคุณพงษ์คุณรสอะไรครับ
คุณพงษ์อ่ะรส
ผมเหรอ
รถยนต์
เอ่อ strawberry and cream
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเปรี้ยวแล้วมัน
ฮะฮะ
ชื่อรถชื่อรถคุณคุณ
คุณคุณนะ
Strawberry and cream
เหมือนเหมือนข้างหน้าจะมีขายไอติม LYKN รส strawberry and cream
ถ้า
tie-in เหรอ
ขายตรงเลย
ฮะ
ดีดีดี
ดีวะดีวะ
ทำไมมันถึงเป็นรสชาตินี้
เอาจริงๆมันรสชาติอื่นครับ แต่ว่าผม tie-in เฉยๆแต่จริงๆแล้วคือเอาจริงมันพูดมาเป็นรสชาติไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าต้องแบบต้องรอดูเอง เพราะว่าเอาจริงทุกทุกครั้งทุกคนทุกครั้งที่คนเออทุกครั้งที่ทุกคนเห็นเราเนี่ยมันมันจะเป็นแบบกลุ่มก้อนห้าคนใช่ไหมแต่ทีนี้พอแบบเราแบ่งแยกอะการที่คุณชอบเราเนี่ยหนึ่งในคนของเราเนี่ยเขาเรียกอะไร <laughs> หนึ่งคนของเราเนี่ยคุณอาจจะชอบที่เสน่ห์เขาตรงนั้น แล้วเขารู้ว่าเขามีเสน่ห์แบบนั้นเขาเลยเอางัดตรงนั้นออกมาขยี้ให้คุณชอบเขามากกว่าเดิม
โอ้ย
โอ้
ขยี้สุดๆฮะ
แล้วตัวอย่างให้รสชาติเป็นรสอะไร
รสชาติของผมเนี่ย น่าจะเหมือนหนึ่งในรสชาติไอติม LYKN น่าจะเป็นช็อกโกแลตแล้วกัน
อ่า
แบบว่ามีความนุ่มละมุนแต่ก็ติดขมนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับผม
พี่นัทนะรส
คุณนัทนะครับ
มะพร้าวไปรส LYKN มีรสอะไร
coconut
มะพร้าวด้วยใช่ไหม
coconut
coconut
แต่ผมว่ารสมะพร้าวมันไม่น่าเหมาะกับโชว์ผมเท่าไหร่
เฮ้ย
เอ้ยก็ได้อยู่เฮ้ยมันได้อยู่
ได้ได้อยู่เหรอ
ยังเหลืแตงโม
ได้อยู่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 นัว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 
เออเออมันมันก็ดูได้นะรสรสมะพร้าวแล้วถือว่าขายไอติม LYKN ไปด้วย
อะไรขาวๆอ่ะเออ
มันอืมก็รสมะพร้าวมันก็กลมกล่อมนิดนึง โชว์ผมก็จะมีความนุ่มนวล
ซูซ่า
กลมกล่อม
fresh เนอะ
fresh fresh อย่า
เหมือนอยู่ ไม่มันแบบเหมือนอยู่ที่ทะเลกันนึกออกปะ
เออ feel นั้น
รับแสงแดดแบบว่า fresh fresh
อ๋อ
ดูแล้วกระชุ่มกระสวยหัวใจ
เราก็ไหลไปได้เนาะ
แน่นอน
ไอ้บลูฮาวายอยู่ที่ไหนอะ
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์อยู่ข้างหน้านะครับผมเออของเลโก้ก็
เป็น
นี่ครับบลูฮาวาย
ทำไม
บลูฮาวายเลย เพราะว่า
ดูฮาวายเลย
มันแบบซูซ่า
อ่า
เปรี้ยวซ่าแบบว่าอืม
ผมว่าผมว่าเลโก้รสเดียวไม่พอครับ
เออ
รู้สึกว่ามีหลายรสเกิน
รถบรรทุกครับ
ไม่ใช่ผมน้องแซ่บเลยนะ
คือก็อ่ามันอาจจะเป็นรถใหม่ที่ จี เอ็ม ที วี ยังไม่ผลิตแล้วกัน
เออ
ใช่ฮะรถยนต์
จบตรงนี้นะจบตรงนี้แบบอ่ะคุณจะไปเรียกรถอะไรคุณเรียก
อ่ะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าจริงๆไอติมที่อยู่ข้างหน้าก็อร่อยทุกรสนะครับ
อ่ะถูกต้องถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
อันนี้ถือว่าเปิดได้ดี
แต่ว่าเลือกรสไม่ถูกแล้วตอนนี้
แต่ว่าถ้าพูดก่อนก็คือถ้าไอติมรสชาติรสสีดำมีรสอะไรบ้างครับช็อกโกแลต
กาแฟกาแฟกาแฟ
เฉาก๊วย
ใช่
dark choc
ชาวกัวดีกว่าชาวกัวดีกว่า
เฮ้ยชาวกล้วยชาวกล้วย
ไม่ก็จะบอกว่าที่มันเป็นสีดำๆเพราะว่าทุกอย่างที่เป็นความเป็นตัวเองที่แบบผมชอบเรือที่แบบที่สไตล์ตัวเองที่ตัวเองชอบก็คือพวกแนวเพลงที่ชอบก็คือจะอยู่ในนี้หมดเลยผมจะเหมือนแบบได้ได้ลองได้ลองเอามาทำแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบเหมือนจะร้องไห้พอได้ได้ทำจริงๆเพราะว่าผมไม่ได้ทำมันมานานมากแล้วก็ช่วงผมเรียนมปลายก็คือได้ได้ทำมาตลอดแล้วก็ทิ้งช่วงมาแล้วก็ได้กลับมาทำใหม่แล้วก็ได้ทุกอย่างได้ reference เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเลยรู้สึกว่าทุกอย่างมันเหมือนรื้อฟื้นกลับมาได้ผมน้ำตาซึมมากตอนได้ทำ
อย่างบัตรโซเอา และครั้งที่แล้วที่คุณพูดบนเวที หลายคนยังไงบ้างกับคำที่บอกว่าไม่เป็นไรบัตรโซเอาเราก็อืมยักไหล่ไปด้วย
หลายหลายกว้าง
หลายกว้าง
คือ
ตอนนี้ไหลกว้างแล้ว
ไม่ได้จะขิงหรอกจริงๆแต่ว่า
แป๊บนึงคำพูดจะบนเวทีไม่ได้ขิงเลย
ไม่คือพูดเล่นๆเฉยๆก็คือจริงๆอยากจะบอกว่า ขอบคุณทุกการตอบรับมากๆ เพราะว่า ไม่คิดเลยว่าจะเร็วขนาดนี้เพราะว่าตอนแรกเราพะวงมากว่า พอออกวันแรกเนี่ยปุ๊บ มันจะโซเอาไหมมันจะโซเอาหรือเปล่าไม่เป็นอาจจะเป็นที่แบบว่าโซเอาหรือเปล่าจะมีคนมาดูเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็วันแรกก็โซเอาเลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณมากจริงๆ
ผมว่ามันคือการรอคอยทั้งสองฝ่ายเลยทั้งตัว LYKN เองแล้วก็ตัว LYKYOU เองเช่นกันครับผมก็รู้สึกว่า ถามว่าตัว LYKN รู้สึกว่าเร็วไปไหมสำหรับการมีคอนเสิร์ตก็ ตกใจนิดหน่อยครับผมตกใจนิดหน่อยตั้งแต่พอพอจะได้รู้ว่าจะมี plan จะมีคอนเสิร์ตของตัวเองนะครับแต่ว่าพอได้มา ใช้เวลาจริงๆ ได้ใช้เวลากับมันจริงๆผมรู้สึกว่ามันคือเวลาที่เหมาะสมแล้ว กับ LYKN ณตอนนี้ที่จะสามารถแสดงศักยภาพอะไรหลาย ๆ อย่างให้ทุกคนได้ดูแบบว่า มัน เอาง่าย ๆเลยคือ วันนี้เราพร้อมมากๆสุดๆเลยแบบว่า บัตรทุกบัตรจะต้องคุ้มค่าเราแค่นี้เลยครับผมใช่ครับ
น่าจะบอกอะไร คนไหม
ก็จริงๆต้องขอบคุณ LYKYOU ทุกคนมากๆครับที่ เอ่อมาดูพวกเราในวันนี้นะครับพวกเราสัญญาว่าจะทำโชว์ทุกโชว์ออกมาให้ดีที่สุดครับ LYKN คอนเสิร์ตครั้งนี้คือพวกเราตั้งใจมากๆ เราทุ่มเททุกอย่างภายใน เดือนนี้คือเราเตรียมทุกอย่าง จบภายในเดือนเดียวคือ ทุกคนเก่งมากๆแล้วทุกคนก็แบบตั้งใจมากๆผมเห็นความตั้งใจของทุกคนมากๆครับผม น้องๆทุกคนคือตั้งใจทำโชว์มากๆ แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะชอบคอนเสิร์ตของพวกเรานะครับพวกเราจะเต็มที่ครับ
ครับผมจริงๆก็เสี่ยงอยู่นะครับเพราะว่าเป็นอายุแบบไม่แบบเพราะว่าอายุวงมันปีกว่าๆเองแบบว่ามันค่อนข้างใหม่มากๆกับวงการ แล้วก็ ระยะระยะเวลาของบอยแบนด์ที่ควรจะแบบมีคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้คือที่ T-Pop อะเนาะเราแบบมันกำลังมันกำลังเริ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มันก็คงไม่ได้แบบ ดังเปรี้ยงป้างเหมือนแบบเกาหลีที่แบบว่าเขาแบบมาปุ๊บแล้วเขาแบบ มีคอนเสิร์ตได้เลยอะไรอย่างนี้ ถ้าแบบเขาอยู่ใต้บริษัทที่มันใหญ่อะไรเงี้ยใช่ แต่พอเป็น T-Pop แล้วแบบ ปีหนึ่งแล้วเราตัดสินใจเปิดคอนเสิร์ตของตัวเองเลยค่อนข้างเสี่ยงครับ แต่ว่าพอ LYKYOU แบบทำให้แบบบัตรมันโซเอาหมดเลยก็แบบ ทำให้ทั้งเราแล้วก็ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็หลาย ๆ ฝ่ายแบบโล่งใจมากขึ้นแบบว่าโอ้เออเราก็ทำได้เหมือนกันแบบโซเอาแล้วก็ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนครับ เราก็จะทำเต็มที่ครับวันนี้ก็ ขอให้ทุกคน enjoy กับโชว์ครับ
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนครับที่ให้การตอบเขาเรียกว่าให้การสนับสนุน LYKN มาตลอดจนเรามามีคอนเสิร์ตเดี่ยวนะครับขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนขอบคุณ member ทุกคนขอบคุณพี่ทีมงานเบื้องหลัง เบื้องหน้าทุกคนเลยที่ทำให้มีคอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นมาครับแล้วก็ LYKN สัญญาว่าจะตั้งใจทำออกมาให้อย่างเต็มที่ให้ไม่ ไม่เสียแรงที่รอแน่นอนครับ
อืมแม้จะโซเอาแต่เราก็มีออนไลน์
ออนไลน์
ครับ
ใช่
ยังไงบ้าง
สตรีมมิ่งให้เรา
ภายในหนึ่งชั่วโมงจะกดเข้าไปดู
ก็สำหรับใครที่ซื้อบัตรไม่ทันนะครับ เรายังมี live streaming นะครับ ซื้อบัตรได้ที่ the concert dot com เลยครับผมก็ไปซื้อกันได้นะครับผม
ครับเปิดรับตลอดโชว์เลยครับ
ฝากด้วยนะ
แนะนำว่า
ทันอยู่นะ
ซื้อซื้อมาซื้อก่อนเริ่มโชว์ดีกว่าจะได้ไม่พลาดจากโชว์
ใช่
เพราะว่าเราเรียงค่อนข้างเรียงกราฟ
กราฟมาดีใช่ใช่
ใช่
ถ้าสมมติมาดูขาดตอนนี้อ่ะเฮ้ยจริงๆมันก็ได้
อาจจะงงเพราะเราเรียงกราฟโชว์เนี่ยแบบจุดเริ่มแล้วขึ้นไปข้างบนพี่ขึ้นไปเลยครับ
ก็คือท้ายคอนเสิร์ตก็คืออยู่บน
ก็คืออยู่ข้างบนไปเลย
ก็คือต้องอยู่อย่างนี้นะ
โอ้โห มืดเลยทีเดียว
เอ้า เดี๋ยวจะขอบคุณแฟนๆและคุณ
หรือมีความในใจอะไรที่แบบว่าประสบความสำเร็จได้รวดเร็วแล้วทำให้ค่ายเราก็แบบเป็นที่รู้จักด้วย
ก็ คืออยากจะพูดขอบคุณแบบอีกร้อยล้านครั้งเลยเพราะว่า ผมไม่คิดเลยว่าผมจะได้มาอยู่จุดนี้จริงๆเพราะว่าจากตอนแรกก็คือเราร้องเพลงด้วยความชอบมาโดยตลอด แล้วก็ ตัดสินใจมาประกวดรายการ Project Alpha แล้วก็ได้มาอยู่ตรงนี้ที่แบบมี แฟนคลับเยอะขนาดนี้มีคนรู้จักมากขนาดนี้ก็ขอบคุณมากจริงๆที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะไปอีเวนต์ต่างๆ หรือว่าคอนเสิร์ต festival ต่างๆ ก็ทุกคนให้การตอบรับเป็นอย่างดีมากๆขอบคุณมาก
อยากมาสัญญาอะไรกับแฟนไหมคะหลังจากนี้
ก็ ผมรู้สึกว่าหลังจากนี้ก็ จะยังพวกเราทั้งห้าคนก็ยังจะเป็นศิลปินที่ทุกคนคาดหวังได้ พึ่งพาอาศัยได้พักพิงได้ครับผมพวกเราก็ รู้สึกว่าพวกเราชอบนะตรงนี้ชอบอาชีพตรงนี้แล้วก็จะทำตรงนี้ให้ไปเรื่อยๆจนกว่าพวกเราจะพอใจจนกว่าทุกคนจะเลิกรักพวกเราเนี่ยแหละครับผมแต่ก็ ท้ายที่สุดผม ในตัวผมเอง คอนเสิร์ตนี้ก็ถือว่าจะเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะพิสูจน์ความสามารถผมด้วย แล้วก็ทุกๆคนด้วย อยากให้ ทุกคนมาแบบปล่อยใจนะครับผมปล่อยใจมากๆเลย เอาแค่ว่าวันนี้เรา จะมา หา LYKN เราจะมาได้อะไรจาก LYKN คิดแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวเราเสิร์ฟเอง เกือบแล้วเกือบแล้วย้อนย้อนกลับไปได้ย้อนกลับไปได้
อยากอยากมีห้าคนแล้ว guest ครับ
ว่าแล้วต้องถาม งั้นพี่ตุ้ยเอาหน่อย
ตุ้ยมา
Guest เนี่ยมันจะเรียกว่า guest ไม่ได้ถ้าเรามา spoil ก่อนไงอ่าเพราะฉะนั้นไปรอดูในคอนเสิร์ตดีกว่านะครับ
ไม่งั้นถามพงพงเลือก guest ยังไง
ครับ
เลือก guest ยังไง
แต่ live streaming ยังมีขายอยู่ใช่ไหม
ไอไอติมข้างหน้าก็อร่อยเนาะ
ถูกถูก
เอาคอนเซ็ปต์ในการเลือกแขกรับเชิญของเราเนี่ย
จริงก็ guest ของเราเนี่ยมันก็
เรียกว่าเขาความสามารถครบเครื่องดีกว่า
อาจจะเป็นคนใกล้ตัวไกลตัวเรา
ใกล้แค่ไหน
ใกล้แค่ไหน
ฮะ
ใกล้แค่ไหน
ใกล้
คือมันใกล้เกิน
ที่ ใกล้
ตอนนี้ก็ถือว่าใกล้อยู่เพราะว่าเขาต้องมาแต่งหน้าแล้ว
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็ถือว่าใกล้อยู่
อันนั้นคุณเลือก guest ยังไง
ไม่
ทำไมไม่ได้เอาความสัมพันธ์ยังไง
เออความสัมพันธ์
อ่า keyword เดียวเลยคือ พันธะ
เออ
มันต้องลิงก์กันสักอย่างอ่ะไม่สายเลือดก็เชื้อชาติ
เออ
แล้วเยอะไหม
ฮะ
เยอะไหม
แน่นมาแน่นมา
มากกว่าหนึ่งถือว่าเยอะไหม
เยอะ
โอเคเยอะ
แต่ว่าไม่แน่นนะ
เราก็พยายาม
ตามคิวตามคิวที่ได้
อ่า
เพราะว่าก็ถือว่ามีอีกหลายหลายอีเวนท์ที่จัดขึ้นนะวันนี้เหมือนกัน น่าจะเป็นวันวาระแห่งชาติเนาะ เราเองก็ถือว่า
อันนี้เราจะบอกว่าแขกแขกเชิญยากเหรอ
เออ
เราก็พยายามเชิญให้แบบมามากที่สุดเท่าที่ทำได้
อ๋อแสดงว่ามีมากกว่าหนึ่ง
ไม่รู้ ฮะ ไม่เป็นคนเสียงสูงอยู่แล้ว
โซปราโน
ไม่เป็นไรเป็นไรแล้ว
ซิงเกิลใหม่
อ่าอ่ามาพูดถึงเพลงห้องสุโข
อ๋อ อ๋อ
ร้องกันได้ยังครับร้องกันได้ยัง
ซูโกยซูโกยเต้นได้เลยเหรอโอ้ย
ไม่เพราะว่าล่าสุดเองตัว Official ก็เพิ่งปล่อยแบบว่าเป็น fan chant
ใช่
กระแสช่วงนี้ T-Pop แล้วกระแสการคิด fan chant มันกำลังมา ตัวคอนเสิร์ตที่แล้วของ จี เอ็ม ที วี ที่เพิ่งทำไปก็ของทีมงาน ทำแล้วกระแสดีมากก็เลยอยากหยิบอยากอะไรมา
เรียกได้ว่าลอกนั่นเลยครับ
ลอกกันบ้านลอกกัน
เขาเรียกว่าดูเป็นแบบอย่างแล้วทำตาม
สองเลยคืออยากเห็นแฟนคลับหอนครับไม่ใช่อะไร ใช่เพราะว่าเพลงนี้ก็สร้างขึ้นมาได้แบบตรง type คอนเสิร์ตมากๆ ก็เลย fan chant ก็สนุกแน่นอนครับเราดูในคอนเสิร์ตอย่าลืมเห่าอย่าลืมหอนก็ได้นะ
อย่าลืมเชียร์พวกเราด้วย
อย่าลืมเชียร์อย่าลืม
โอเคไหม เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ